รีวิวเลย์สองรสออกใหม่ Cheesy Twist และ Seafood Twist อันนึงเขียนว่ารสอันนึงเขียนว่ากลิ่นเอาอีกแล้วมึงทำมาหลอกกูแนวนี้อีกแล้ว นี่ดูหน้าโฆษณามันนะมันเขียนว่าอะไร กลิ่นซีฟู้ดเน้นๆเครื่องยำนัวๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีเครื่องยำอะไรหรือเปล่ากูเดาว่ามันคงไม่มีอ่ะไอพริกมะนาวข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรอย่างนี้นะรู้ทั้งรู้ก็ยังจะโดนมันหลอกอีกคนซื้อใช่ไหมไม่ใช่กูนี่แหละเดี๋ยวเดาก่อนรสชาติไอตัว Seafood Twist เนี่ยคิดว่าน่าจะเปรี้ยว ไอตัวชีสเนี่ยน่าจะเค็มอ่าใส่สกอร์ไว้ก่อนเลยว่าประมาณนี้นะครับเฮ้ยวันนี้ไม่มีไอ ตัวแก้วโบโลซิลิเกตหรูๆมาเทใส่ ไม่ต้องละ รีวิวจนมาไม่รู้จะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ละแล้วมันก็ไม่ต้องอ่านแล้วเหมือนกันเพราะมันเขียนเหมือนกันทุกถุงนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูแผ่นสวยๆข้างในเป็นแผ่นหยักทั้งคู่นะ อ่ารุ่นนี้นะครับมันก็ไปได้ของมันเรื่อยๆนะไอ้ยี่ห้อเลเนี่ยเออไม่รู้จักจบจากสิ้นนี่นี่แผ่นนี้สวยอ่าอันนี้นะกลิ่น Seafood Twist นะครับ มาดูใกล้ๆกัน ไหนเครื่องยำซีฟู้ดอะไรมึงขาวแง่แก่ อย่างกับมันฝรั่งรส original ก็บอกแล้วแม่งหลอกเด็กหลอกวัยรุ่น มีแต่กลิ่นเท่านั้นแหละที่มันทำได้ดีเสมอมาและเสมอไป รสชาติกินครั้งแรกสัมผัสแรก เหมือนที่จินตนาการไว้ไม่มีผิดนะครับมันคือรสเค็มๆเปรี้ยวๆจากผงชูรส <laughs> ด้วยความเป็นเลล็อก เลล็อกเนี่ย ตามชื่อมันขายความแข็งนะครับ ว่า เรียกว่าเด็กสตรีและคนชราไม่ควรกินนะคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพฟันนะคุณอาจจะต้องไปคุยกับหมอฟันเร็วก่อนวันนัดได้ อืม พอกินอัดแน่นเข้าไป มีรสเค็มรสเปรี้ยวรสเผ็ดอย่างละนิดอย่างละหน่อยรสที่เด่นที่สุดคือรสเค็ม ไม่นับรสมันนะรสเค็มรสเปรี้ยวเนี่ยแข่งกันนะครับ อืม แล้วก็มีรสสั้นๆลิ้นจากผงชูรสนั่นแหละ แต่ว่า มันไม่เค็มมากอืม เรียกว่า เค็มซ่อนเปรี้ยวอ่าประมาณนั้นอ่า ให้คะแนนรัวๆเลยไม่ต้องขึ้นคะแนนให้นะครับ เลซีฟู้ดทวิสนะครับกลิ่นซีฟู้ดทวิสนะมาคะแนนนะครับ กลิ่นแปดรสชาติ แปดจุดห้า รสสัมผัสเจ็ดนะมา มาจบไปไปกันอย่างเร็วๆนะไอ้ยี่ห้อเนี้ยชักช้าไม่ได้เดี๋ยวมันออกรสใหม่มาอีก คราวนี้ เป็นรส ชีสทวิสนะมาดูหน้าโฆษณาของมันนะครับอันนี้ต้องเน้นย้ำในหน้าโฆษณาเนี่ยคือสิ่งที่จูงใจให้คุณซื้อนะมันคือสิ่งที่จูงใจผู้บริโภคนะครับมันก็คือหน้าที่เขาอนุญาตให้มันตอแหลเรานั่นเองมันเขียนว่าไงหอมชีส เผ็ดกลมกล่อมนะคือคือชีสหอมชีสโอเค เผ็ดกลมกล่อมมึงจะเอาอะไรมาเผ็ดก่อนมึงเป็นชีสไม่ใช่เหรอฮะชีสเผ็ดเหรอเอออย่างไอตัวเนี้ยมันยังว่าเผ็ดได้นะแล้วมันเขียนว่ากลิ่นซีฟู้ดด้วยเพราะว่ามันไม่มีส่วนผสมของซีฟู้ดแต่ก็โกหกแล้วนะครับไอ้เครื่องยงเครื่องยำไม่มีนะฮะขาวแงแก่อย่างที่ให้คุณผู้ชมดู อ่ะมาดูตัวนี้กันนะอันเนี้ยมันเขียนว่ารสมันน่าจะดี มันน่าจะอยู่ตัวตายตัวหนึ่ง กลิ่นนะครับกลิ่นก็คือกลิ่นชีสจริงๆอ่ะอ่ากลิ่นเหมือนคุณดมกลิ่นชีสเลยเลทำเรื่องกลิ่นได้ดีเสมอมาไม่มีแผ่นสวยๆนะมีแผ่นนี้นะครับดูมันไม่สมประกอบไงไม่รู้นะ <laughs> เออมันใหญ่อ่ะอ่ะอันนี้นะแผ่นเล็กแต่ว่าดูสมประกอบกว่านะครับอืมเล็กแต่สวย เรามาดูใกล้ๆกันอันนี้ชีสทวิตนะฮะเป็นไง เอ่อก็ดูดีนะ มันจะมีแบบเหลืองๆหน่อยดูน่าสนใจดูน่าสนใจอืมกลิ่นหอม เผ็ดกลมกล่อม เผ็ดอะไรมึงวะมึงจะเอาอะไรมาเผ็ดชีสเนี่ย ไอ้คนนี้มันเขียน ข้างหน้าซองเนี่ย ที่มึงคิดคำโฆษณาเนี่ย แต่ไอ้ฝ่ายที่มันชิมผลิตภัณฑ์ก่อนเอามาวางจำหน่ายอ่ะ มึงได้คุยกันหรือเปล่ามึงได้อ่านไลน์กลุ่มหรือเปล่านะครับฮะพวกมึงอ่ะ มันไม่ได้ไปกันเลยไม่ได้สอดคล้องกันเลยชีสมันจะเผ็ดได้ไง ไม่มีรสเผ็ดเลยแม้แต่นิดเดียวไอ้ตัวนี้ยังมีรสเผ็ดบ้างนะปลาแรมปลาแรมไอ้นี่ไม่มีเลยนะฮะ ขี่หกทั้งเพ่เฮ้ยไอ้ตัวนี้มันเอ่อมี texture อยู่บ้างมี texture อยู่บ้างอืม นี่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 เห็นไหมมันจะมีดำๆอ่ะ อ่าจุดจุดดำๆนะครับไม่ใช่ลานะอันนี้นะเป็นเครื่องปรุงของมันนะครับ <laughs> แน่นๆมันๆ แล้วก็ มีรสเค็มกินไปเรื่อยๆก็ รู้สึกว่าเค็มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันมี ลายพริกอยู่ตรงนี้อ่าแอบแอบอยู่ ซึ่งเวลาไปอ่านส่วนผสมของมันอ่ะมันก็ไม่ได้บอกหรอกว่ามันใส่พริกใส่ห่าอะไรมันก็บอกแค่ว่าเครื่องปรุงรสนะครับ อืมมันก็แทงกัก คิดว่าถ้ามึงเขียนโดยละเอียดอ่ะกูจะไปเอามันฝรั่งมาฝานแล้วกูก็ใส่ตามที่มึงบอกเนี่ยอืมแล้วกูจะมาขายแข่งกับมึงหรือไงนะมึงช่วยเขียนละเอียดกว่านี้หน่อยได้ไหมมึงอย่างขี้เกียจ กูอยากรู้ว่ามึงใส่อะไรไหมกูกิน อ่ะ เลล็อกแผ่นหยัก รสชีสซี่ทวิตนะฮะอืมเผ็ดกลมกล่อมตอแหลนะครับ กินแปดนะครับอ่ากลิ่นหอม รสชาติเจ็ดนะสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ทั้งๆไอ้ตัวนี้เขียนว่ากินแต่รสชาติกลับดีกว่านะครับอ่าฟังหูไว้หูนะพี่ซันชอบกินเปรี้ยวนะครับ แล้วก็รสสัมผัสก็เจ็ดธรรมดา อืมแข็งแข็ง แบบเลล็อก คือเวลามึงเอาใส่ปากอ่ะมึงต้องตั้งสติดีๆมึงต้องเคี้ยวดีๆนะถ้ามึงผิดเหลี่ยมนะ ใครเคยมีประสบการณ์โดนมันฝรั่งอะไรที่เหงือกบ้าง เจ็บเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอ่า ต้องใส่ไปตรงๆแบบนี้อ่ะ อืมโตจนป่านนี้ต้องมาสอนกินมันฝรั่งอย่างเงี้ยนะครับอืมโอเค จบไปเดี๋ยวมันก็คงมีตัวต่อไปออกมาอีกแล้วก็รอพี่ทันมารีวิวแล้วกันพี่ทันคิดว่ามันคงไม่จบอยู่แค่นี้หรอกนะครับมันต้องมีมาอีกแน่นอนนะรอให้พี่ทันมารีวิวนะครับดูคลิปย้อนหลังได้ใน YouTube ตรงนี้นะ พี่ทันรวบรวมเป็น playlist ไว้แล้วสำหรับ คลิปรีวิวโดนใจไม่รับโฆษณาจากผลิตภัณฑ์ที่รีวิวนะฮะซื้อมาเองจ่ายเงินเองนะจะได้ด่ามันถนัดๆนะครับอืมจากใจคนชอบกินมันฝรั่งทอดถุงแล้วพบกันข้างหน้ากับพี่ทันเว the Magician Until next time.